เกือบดีแล้วพี่พาเอ้ย
โอ้โหโดน slow โดน slow
ฮะ อะไรวะเพิ่งมา
หวานเจี๊ยบอุ้ย จึ๊บ โอ้โหหนืด โอเคไปละ โอ้โหแรงจัดพลังฉลามค้อน ล้มครับ เอาเดินเอาหนืดหนืดหนืด ยังไงครับ ยังไงครับ แบบนี้รอดยากครับ <laughs> เมื่อกี้ทุกคนเห็นว่าเวเลสหนืดเดินไม่ออก เวเลสตัวหนัก โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีครับอยู่กับผมไซซีนะผมแล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Billow กับเซตไอเทมใหม่ที่เพิ่งปรับเข้ามาใน rank หลังจากที่รีมานั่นเองนะครับผม re-rank มาเนี่ยก็ re-rank นะครับผมแล้วก็มีไอเทมใหม่เข้ามาเยอะมากนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะเลือกออกชิ้นนี้เลยครับ Force Hammer นะครับผมหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าค้อนนั่นเองนะครับผมไอเทมนี้นะครับเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับผม stat ของมันนะครับบวก 60 damage นะครับผมแล้วก็ 30% ความเร็วโจมตีบวกอีก 900 เลือดนะครับ skill ติดตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือว่าเป็นการใช้ skill เนี่ยมันจะลดความเร็วเคลื่อนที่อีกฝั่งนะ 5-10% นะครับผมเป็นเวลา 1.5 วิถ้าสะสมสูงสุด 2 ขั้นนะครับผมก็คือจะ slow 10% นั่นเองนะครับผมบวกอีกหนึ่งความโกงนะครับผม skill ติดตัวอีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือการโจมตีปกติและก็ skill นะครับผมจะสร้างโบนัส AD นะครับผมหรือว่าไอเทมนี้นะครับผมถ้าอธิบายโดยแบบง่ายๆนะครับมันคือ boomstick ของสายกายภาพนั่นเองนะครับผมใช่ครับและในคลิปนี้ผมก็จะลองออกไอเทมชิ้นนี้นะครับผมมาดูกันว่ามันจะเพิ่มความแรงให้กับฉลามได้มากแค่ไหนนะครับผมแล้วผมจะมาสรุปท้ายคลิปให้เพื่อนๆฟังนั่นเองนะครับผมแต่ผมขออย่างนึงครับตั้งใจดูนะครับผมตั้งใจดูคลิปนี้แล้วก็ตั้งใจดูท้ายคลิปนะครับผมจะได้รู้กันชัดๆนะครับว่าไอเทมนี้เนี่ยมันดีหรือไม่ดีสำหรับเจ้า Billow นะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปชมกันเลยครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกมเติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับมาครับผมเข้าสู่ในเกมกันแล้วครับสำหรับ rank season ใหม่หรือว่า patch ใหม่นั่นเองครับกับคอนเทนต์เจ้า Billow ออกค้อน Force Hammer นั่นเองนะครับผมและในคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะเร่งขึ้นมาแบบเป็นชิ้นแรกๆเลยนะครับเพราะว่าผมกลัวว่าผมเดินเกมไวเกินแล้วมันจะจบไวนะครับเอาจริงๆผมทำคลิปฉลามออกค้อนเนี่ยแบบผมทำมาหลาย take แล้ว <laughs> เพราะว่าแต่ละ take ที่ผมเล่นจนจบเนี่ยคือมันจบก่อนจะได้ค้อนอ่ะ เพราะงั้นเกมนี้เนี่ยผมจะรีบออกให้ไวที่สุดเลยแล้วกันนะแล้วมาดูกันนะผมว่าไอ้เจ้า boomstick กายภาพเนี่ยมันดีแค่ไหนนะครับพี่ฟาร์มจบแล้วครับน้อนๆอ้าวไอ้นี่แหลม โดนนะ โอเค โดนนะโอ๊ย ไปครับไปครับออกครับเดี๋ยวโยน เฮ้ยอะไรครับเนี่ย ไอ้ยิกยิกยิกเฮ้ยโอ้โหเอ็งเป็นใครมากดผลิตแม่นกว่าพี่เนี่ยฮะไอ้ยิกยิกยิกเหรอ อ้าว flicker ไปแล้วด้วยแบบนี้หวานเจี๊ยบ แบบนี้หวานเจี๊ยบเจ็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 บออกก่อนหนึ่งทีให้ไม่เข้าไปแทงให้ไม่เข้าไปแทงโอเคไม่มีคนแทงช่วย สุดยอดเจริญ แต่ว่าเพื่อนให้บอร์นะครับ thank you บน2นะ ผมว่าผมเล่นได้นะ ให้ฉี่ออกไปผัว ฮัลโหล เตะเพื่อนเตะ โอเค อ้าวเฮ้ย แปลกๆเมื่อกี้เกมบั๊กนะครับผมไม่ได้อันติว่าวนะ อันนี้พูดจริง โอเคครับเก็บเอาเจกโอ้โหเรียวมานี่ไอเรียวมาคนนี้น่าจะเอาเยอะนะเนี่ยฮะผมว่าผมเริ่มฉุนละ มันเอา buff แดงผมไปนะเอามังกรไปไม่พอยังจะเอา buff แดงไปอีก ขออนุญาตเปิดหน้ามานะ อันหน้ามีการเวะมาแบบส่วนจะจิ้มจะจิ้มจะแทงจะยิกยิกใส่ผมนะรอพี่ได้ค้อนก่อนละกันครับไอ้น้องขออนุญาตไปฟาร์ม อ้าวเฮ้ย เพื่อนโดน รอมันแดดก่อน ไม่ตายเอ้า damage ไม่พอ เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะเล่นยากรอเลี้ยวครับผมขอเอาคืนได้ไหมอ้าวเดทแล้วด้วย โอเค แล้วผมก็โดดหลบไปเลนแบบดิจิตอลปึ๊บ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  โอเค อันนี้ผมจะให้ trick เวลาสู้กับเวเลสนะครับ Billow เนี่ยถ้าเจอเวเลสเนี่ยแบบ ถ้าเขาจะใช้ passive ปั่นเรานะให้เราแบบพยายามฟันรัวๆแบบไปประชิดตัวเขาเลยนะครับเราจะได้แบบไม่โดนเขาดูดเลือดนะส่วนเซตที่ผมจะออกเนี่ยแบบผมเรียกว่าเป็นเซต content เลยนะ เฮ้ยก่อนจะ content นะขอคอนใจก่อน โอเค อันนี้แบบจะเรียกว่าเป็นเซต content เลยนะครับเพราะว่าถ้าแบบจะเอาไปเล่นในสถานการณ์เกมจริงเนี่ยผมจะออกเป็นแบบ Spear of Longinus ก่อนแล้วก็ขึ้นดาบถึกแล้วค่อยขึ้นค้อนนะครับแต่ว่าอันนี้คือผมจะเร่งออกค้อนมาเป็นชิ้นแรกๆเลยนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนตีบ้านไปนะ ไปเลยไม่นำแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะเล่นเยอะไม่ค่อยได้นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเอเน็ตหลุดนะเอเน็ตหลุดแบนได้ไงก็ไม่รู้นะครับเพื่อนไม่ยอมแบนงง Billow ก็ไม่ชอบแอนเน็ตนะครับเพราะว่าแอนเน็ตเนี่ยมัน มี impact ต่อการพังวงไฟเยอะนะครับเพราะงั้นเวลาถ้าผมจะหาทำหรือว่าจะเข้าไปหาจังหวะเล่นนะผมจะต้องรอให้แอนเน็ต ulti ก่อนเป็นป่าเนาะก็ต้องเข้าจังหวะ2นะครับ แต่ผมอยากได้ค้อนแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ผมจะได้ค้อนกันนะอีก 1,000 เหรอ500 บาทได้ค้อนผมอยากเห็นภาพตอนผมได้ค้อนกับดาบถึกคู่กันวะเพราะว่าไอ้2ชิ้นเนี้ยมันมี slow ด้วยเว้ยคือแบบไอ้เวเลสเรียวมะลาวิวอะไรเงี้ยถ้าแบบโดนผม slow ใส่เนี่ยอาจจะเหนื่อยอยู่นะเนี่ย โอ้ยแล้วตรงนั้นเขาบวกอะไรกันมันๆแล้วไม่มีผมเลย งง เฮ้ยผมได้ค้อนแล้วทุกคนนี่ไง key item ของเราไหนมีใครมาให้ผมลองเช็คระบบหน่อยไหมใครว่างครับฝั่งโน้นน่ะใครว่างมาให้ผมเช็คระบบไหมน่าจะมีข้างบนนะ นี่ไง นี่ไง โดน slow ไปนะ Timing 8 นาทีครับ dark 8ครับลุยลุยลุย บอกเลยว่าค้อนเนี่ยหลังจากที่ปรับเข้ามาในเกมใหม่เนี่ย ขายดีมากนะครับคือฝั่งตรงข้ามเขาก็ออกนะ มีใครออกค้อนบ้างเนี่ยมีเวเลสออกนะครับ ส่วนทีมเราเนี่ยไฮยาเตะเขาก็ออกนะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหแรงจัด นี่มันพลังฉลามค้อน ล้มครับแบบนี้รอดยากครับฝั่งนู้น สกอร์ 10-0 อะไรครับเนี่ยนี่มันฉลามข้างใช่ไหมโอเคครับผมได้ item เยอะละ ผมได้ key item แล้วครับ ดาบถือกับค้อนนะ เดี๋ยวผมจะได้ขึ้น spell ลองกินูนะครับจะได้มีลด cooldown เยอะๆครับแล้วผมก็จะได้เปลี่ยนรองเท้าสักทีเพราะว่า Billow เนี่ยมันต้องใช้รองเท้ากัน CC นะครับสำคัญมากต้องมี ปล่อยดาบไปข้างบนเลยละกันแต่ผมอยากลอง test ความ slow อะ เอาใครก่อนดีวะโอ้ย โดนไปเนี่ย จึ๊บ โอ้โหหนืด โอเคไปละ คิวเรือม้าหนืดอยู่นะเมื่อกี้เนี้ยคือแบบเขา dash 1ดึบ2ดึบออกหนีไม่ทันน่ะทำเป็นเล่น สวัสดีครับมีใครอยาก test ความ slow เพิ่มไหมครับฝั่งโน้นน่ะ เอาข้างบนก่อนเลยผมว่าโดน slow ง่ายสุด มันหลบอ่ะ คือจริงๆผมล้วงให้มันตายได้นะแต่ผมแค่แบบอยากเห็นมันหนืดอ่ะอยากเห็นมันอืดอ่ะ ผมว่าผม damage เพียงพอแล้วนะความรุนแรงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมออกก็เกิดเลยแล้วกันจะได้สับเขียวดาบแดงไม่ต้องใช้ครับเดี๋ยวบทของค้อนมันจะไม่ค่อยเด่นนะแล้วผมต้องเอา buff แดงมาด้วยนะถ้าแบบมี buff แดงก็ slow หนักกว่านี้ เอาให้มันเดินกันไม่ได้ไปเลยอ๋อใครก่อนดีเราเลี้ยว เฮ้ย อะไรครับ อะไรครับคุณจำเล่มกับฉลามหัวค้อนใช่ไหมครับ หนึ่งดึบสองดึบโอเคมันหนึ่งดึบสองดึบผมก็หนึ่งดึบสองดึบ ใครคือผู้โชคดีที่จะมากันบ้าน อ้าวไม่มีโอเคเสร็จโก โดนแน่แม่จ๋า เดี๋ยวปล่อยให้เขาติด wave ไปนะตีได้ได้แล้วเพื่อนเฮ้ยใครแม่ง ไปตายวะ ตีได้ครับตีได้ครับ object ที่สำคัญที่สุดในช่วง late game แต่เราจะตีได้ไหมเนี่ยเขาน่าจะเดินเข้ามานะ อาจจะยังตีไม่ได้นะครับ โอ้โหอาจจะยังตีไม่ได้แม่งตียับเลย โอเค ไปแล้วจ้า นี่ไง ถึงผมตายก็ไม่เป็นไรครับผมมีเคียว ตามนั่นน่ะ ดีนะล้าได้ dark อ่ะคือแบบว่าผมกะจะไม่อยากตีต่อเพราะว่า เอาเดินเอาหนืดหนืดหนืด ยังไงครับ ยังไงครับ แบบนี้รอดยากครับ <laughs> เมื่อกี้ทุกคนเห็นว่าเวเลสหนืดเดินไม่ออก <laughs> เวเลสตัวหนัก <laughs> เวเลสอาจจะต้องแบบไปลดน้ำหนักหน่อยนะเดี๋ยวว่ามันว่า ขอ buff แดงนะครับ ปกติ buff แดงผมต้องส่งให้ carry นะ แต่นี่ผมเก็บเองครับ เพราะว่าผมจะใช้เองนะ ถ้าถามว่าเล่นฉลามออกค้อนกับดาบแดงอะไรแรงกว่า ผมก็ฟันธงว่าเป็นดาบแดงนะครับ แต่ว่าค้อนเนี่ยมันก็ของดีนะ แค่ Billow ไม่จำเป็นต้องออก <laughs> แต่มันมีอยู่ผม slow ฝั่งตรงข้ามได้อะ โอ้ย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 กูเปิดเลย นักเลงพอ ผมมีดาบเถอะครับ ผมไหว ผมไหว ผมสับเคี้ยว ผมสับเกิด ผมสับแข็ง ผมสับหมู สับไก่ สับเป็ด โอเค หมดตีครับผม แต่ว่าผมไม่มี ออกดาบแดงดีกว่า เฮ้ย ผมว่าผมจะตาย ว่าไงดีวะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เดี๋ยววงเราเรียกเผาผมตายนะ ขออนุญาตจบบ้านนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Billow สายค้อนนะครับ ผมว่ามันก็ฮาอยู่นะ แบบ slow อย่างเงี้ย แบบเอามาเล่นขำๆ นี่แล้วผมได้เหรียญทอง MVP 18 kill ตาย0เวอร์จัด แล้วก็เบิ้ลมา2ดาว เกือบจะ rank con เลยนะ อีก2ดาว rank con อะประมาณนี้ครับผมสำหรับไอเทมฉลามออกค้อนนะครับผมก็ถามว่าไอเทมนี้จำเป็นต้องออกไหมสำหรับ Billow นะครับผม ถ้าผมเล่นจนถึงตัวหลักเนี่ย อันนี้ตัวหลัก ID หลักของผมเนี่ยอยู่จนถึง 30 ดาวแล้วนะครับ หรือว่าเปิดมาวันแรกของ re-rank อ่ะ 30 ดาวแล้วก็ประมาณติด top 100นะครับ ผมรู้สึกว่าค้อนมันไม่จำเป็นต้องออกเลยแม้แต่ตาเดียวนะครับผม เพราะว่า ต่อให้มันจะมี slow หรือว่ามันจะมี damage โบนัสอะไรก็ตามแต่นะครับผม แต่ผมว่า Billow ออกเซตตามปกติเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ ออกดาบแดงยังไงก็แรงกว่าค้อนนะ แถมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเจ้าฉลามเนี่ยมันเป็น assassin นะครับ มันสามารถล้วง carry อะไรถึงใจได้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถเข้าออกได้อย่างรวดเร็วนะครับ มันไม่ต้องเป็นต้องพึ่ง slow นะครับผม ถ้าเอาไปเล่นป่า แต่ ถ้าเอาไป offlane ผมคิดว่าก็อาจจะบิวออกมาได้ เพราะว่าไอเทม offlane เนี่ยมันก็ไม่ ถ้าอยากเล่นเป็นสาย full damage มันก็แบบ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเนาะ ก็จะมีแบบสมมติอยากออกค้อนใช่ไหมก็ออกรองเท้า เจาะเกาะดาบถึกค้อนดาบแดง แล้วก็ชิ้นท้ายก็อาจจะเป็นก่อเกิดอะไรประมาณนี้นะครับ หรือโอนิอาร์ม ถ้าอยากจะเล่นแบบเป็นเซตโคตรจะ full damage ของ offlane นะ แต่ว่าถ้าเป็นสำหรับตำแหน่งป่าเนี่ย ผมคิดว่าค้อนเนี่ยมันก็น่าจะเอามา slow ขำๆนะครับผม แต่ว่า stat ของมันเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ แบบไอ้ 30% ความเร็วโจมตีอะไรเงี้ย แถมอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งข้อเสียนะ มันไม่มีลด cooldown ด้วยนะครับคือ Billow เนี่ยลด cooldown สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าถ้าลด cooldown น้อยเนี่ยมันทำให้เราลำช้านะครับผมมันต้องการแบบความเร็วในการลำต้องเข้าไวออกไวอะไรทำนองนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ Billow ออกคอนนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์มากๆเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นฉลามออกอะไรสำหรับไอเทมที่ปรับมาใหม่ใน patch นี้นะครับผมก็รอติดตามกันได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครเดาออกนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปฉลามออกไอเทมอะไรเนี่ยก็สามารถลองคอมเมนต์เดากันได้นะครับผมถ้าใครเดาถูกเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดหัวใจนะว่าคนนั้นน่ะเดาถูกนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม